การอวยพรสู่ความเจริญก้าวหน้า คือการที่ผู้นำของประเทศยันรากหญ้าต้องกลับใจจากความบาปและเข้ามานมัสการพระเจ้าองค์เที่ยงแท้
แท้จริงแล้วก็คือความบาป
คนทั่วไปว่ารากปัญหาของประเทศไทยคืออะไร โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์แบบนี้ เขาก็จะบอกว่ารากปัญหาของประเทศไทยเกิดขึ้นจากกลุ่มคนใดคนหนึ่งหรือการบริหารจัดการของสถาบันใดสถาบันหนึ่งที่ไม่ชอบธรรม
ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเราต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง กี่ครั้งแล้วที่ประชากรต้องออกมาห้ำหั่นกันเอง ด้วยอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน ระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ระหว่างสีหนึ่งกับอีกสีหนึ่ง 14 ตุลา 2516 14 วันมหาวิปโยค 6 ตุลา 251 พฤษภาทมิฬ และโศกนาฏกรรมกลางกรุงในปี 2553 เราได้เสียเนื้อและหลั่งเลือดของผู้บริสุทธิ์ลงบนแผ่นดิน แล้วประเทศไทยเปลี่ยนไหมครับ หากรากปัญหาอยู่ที่ระบอบ ประเทศของเราควรสงบสุขตั้งแต่การเปลี่ยนราชาธิปไตยจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตยแล้ว
เราผิดหวังกับลมปากของมนุษย์มานักต่อนักแล้ว
เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าผู้นำอุดมการณ์ของเราวันนี้วันหน้าเมื่อเขาขึ้นตำแหน่งเขาจะไม่เปลี่ยนไป
จากก่อนที่เขาขึ้นตำแหน่งเขาเป็นคนที่ถ่อมใจเข้าถึงประชาชน แต่เมื่อเขาขึ้นไปยืนบนตำแหน่งเขาก็เปลี่ยนกลับกลายเป็นคนละคน มันไม่ใช่ว่าเขาวางแผนตั้งแต่แรก แต่เพราะเมื่อเขาขึ้นไปยืนอยู่ในจุดที่เต็มไปด้วยการล่อลวง เขาพ่ายแพ้ต่อความบาปรากเหง้าปัญหาของประเทศไทยคืออะไร ในมุมมองของผู้ประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ผมอยากจะบอกว่ารากเหง้าปัญหาที่แท้จริงที่เป็นบ่อนทำลายประเทศนี้อยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง
ไม่ใช่ระบอบ ไม่ใช่กลุ่มคน ไม่ใช่กลุ่มผู้บริหาร ไม่ใช่กลุ่มสถาบันใดสถาบันหนึ่ง แต่รากเหง้าที่แท้จริงแล้ว ก็คือความบาปที่อยู่ในมนุษย์
เพราะความบาปจึงทำให้มนุษย์โกงกิน เพราะความบาปจึงทำให้เรานั้นปล้นฆ่า เพราะความบาปจึงนำพ่อค้ายาออกไปค้ายาเสพติดโดยที่ไม่สนว่าคนที่เสพไปแล้วจะเป็นอย่างไร เพราะความบาปจึงอนุญาตให้เกิดกฎหมายที่รับรองการค้าประเวณีอย่างถูกต้อง
ความบาปที่เกิดจากการสังเวยเลือดผู้บริสุทธิ์ ความบาปที่เกิดจากการกราบไหว้รูปเคารพกระทรวงยุติธรรมอยุติธรรม บาปที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นำคำสาปแช่งสู่แผ่นดินไทย
วิธีการเดียวที่เราจะนำประเทศนี้สู่การอวยพรสู่ความเจริญก้าวหน้า คือการที่ผู้นำของประเทศยันรากหญ้าต้องกลับใจจากความบาปและเข้ามานมัสการพระเจ้าองค์เที่ยงแท้
พระคัมภีร์ไบเบิล
2 พงศาวดารบทที่ 7 ข้อที่ 14 หากประชากรของเราจะถ่อมตัวลงอธิษฐานและแสวงหาหน้าของเราและหันหลังให้กับทางชั่วร้ายของเขาเสียเราพระเจ้าจะฟังเขาจากฟ้าสวรรค์และจะให้อภัยบาปแก่เขาและจะ รักษาแผ่นดินของเขาให้หาย หากท่านเชื่อฟังพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างครบถ้วน และหมั่นปฏิบัติตามพระบัญชาทั้งปวง ซึ่งข้าพเจ้าแจ้งแก่ท่านในวันนี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเชิดชูท่านเหนือประชาชาติทั้งปวงในโลก อย่าหันจากพระบัญชาซึ่งพระเจ้าแจ้งท่านในวันนี้ ไปทางซ้ายหรือไปทางขวา อย่าไปติดตามและปฏิบัติพระอื่นใด ครั้งหนึ่งเมืองแคลีประเทศโคลัมเบียเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม ทุกๆ สัปดาห์จะมีคนตายไม่ต่ำกว่า 20 ศพ กลางเมืองนั้นจะมีการค้ายา มีการค้าประเวณี มีการยิงกัน อำนาจของมาเฟียที่ค้ายาเสพติดนั้นมีอำนาจมากกว่าตำรวจที่ปกครองเมืองซะอีก แต่ประเทศนี้พลิกจากความมืดมาสู่ความสว่าง พลิกจากการจลาจลมาสู่ความสงบสุข พลิกจากความยากจนมาสู่ความมั่งคั่ง พลิกจากประเทศที่อันตรายมาสู่ประเทศที่ปลอดภัย แผ่นดินที่เปื้อนความบาป ค้าประเวณี ค้ายา คอร์รัปชัน ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมลทิน กลับมาเป็นแผ่นดินที่สะอาดบริสุทธิ์ชอบธรรม รู้ไหมครับว่าแผ่นดินพลิกได้ยังไง เพราะมีกลุ่มคริสเตียนกลุ่มหนึ่งเขาไม่ได้ออกไปใช้กำลังของเขาอยู่ตรงท้องถนน แต่เขารวมตัวกันเพื่อคุกเข่าวิงวอนอธิษฐาน รักษาพระบัญญัติของพระเจ้า และกลับใจแทนแผ่นดินของเขา และเขาทูลขอให้แผ่นดินของเขาได้รับการชำระและเปลี่ยนใหม่ภายใน 7 วัน เมื่อคริสเตียนทั้งประเทศนั้นคืนดีกันและรวมตัวกันเพื่ออธิษฐาน สิ่งที่เกิดขึ้นหัวหน้าแก๊งอิทธิพลต่างๆที่ค้ายาเริ่มถูกจับไปทีละคนทีละคน ธุรกิจการค้าประเวณีเริ่มถูกปิดไปทีละที่ทีละที่ อาชญากรรมบนท้องถนนเริ่มลดลง คริสเตียนได้รวมพลังกันกระจายออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ที่ชุมชนแออัด สถานที่สาธารณะสื่อวิทยุอินเทอร์เน็ตและทีวี และนอกเหนือไปกว่านั้นเขายังกระจายผู้ประกาศเข้าไปประกาศข่าวประเสริฐในวงการดารา นักร้อง วงการนักการเมือง สาขาอาชีพต่างๆ คนระดับบน คนระดับกลาง และคนระดับล่างได้ยินและได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้าไปเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด เมื่อเมืองเมืองนั้นคุกเข่าอธิษฐานวิงวอนรู้จักพระเจ้าองค์เที่ยงแท้หันหลังให้กับพระจอมปลอมแล้ว การอธรรมและความมืดถูกขับออกไป เมืองนั้นก็เริ่มเจริญรุ่งเรือง มีนักท่องเที่ยวมามากขึ้น ธุรกิจจากซบเซาก็เริ่มมีเงินสะพัดมากขึ้น และเมืองแคลีปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่เมืองที่ต้องคำสาปอีกแล้ว พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง พระองค์ทำในยุคของอิสราเอลได้ พระองค์ทรงทำในเมืองแคลีได้ และพระองค์ก็สามารถทำในประเทศไทยได้เช่นกัน สัญญาที่พระองค์ให้ไว้ พระองค์ไม่เคยผิดสัญญา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ เมื่อพระหัตถ์ของพระองค์นั้นทรงขับเคลื่อนสิ่งใด ไม่มีใครต้านทานพระองค์ได้ หากพระองค์อยู่ข้างประเทศไทย และใครล่ะจะต้านทานเรา กี่ครั้งแล้วครับที่เราพยายามพึ่งพากำลังสองมือของเรา และสุดท้ายจบด้วยการนองเลือด วิธีการสู้กับการอธรรม คริสเตียนต้องประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ออกไปนำคนทุกวงการตั้งแต่ชนชั้นสูงถึงรากหญ้ามาเป็นคริสเตียนคุกเข่า ก้มกราบอธิษฐานวิงวอนต่อพระนามของพระองค์แสวงหาหน้าของพระองค์เพื่อให้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เปลี่ยนสถานการณ์บ้านเมืองของเราวันนี้ให้ไม่จบลงเหมือนการนองเลือดที่เคยผ่านมา ส่วนคนที่ไม่ใช่คริสเตียน ผมอยากหนุนใจให้คุณกลับใจมาหาพระองค์ เราไม่สามารถแสวงหาความยุติธรรมบนโลกใบนี้ได้ แต่ความยุติธรรมนั้นมีอยู่ที่เดียว นั่นคืออยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าคุณอยากได้ความยุติธรรม คุณต้องเข้ามาเคาะที่บัลลังก์สวรรค์ ในนามของพระเยซูคริสต์ความยุติธรรมนั้นจะถูกปลดปล่อยลงมาสู่ชนชาติของคุณ ขอพระเจ้าอวยพรคนไทยทั้งประเทศครับ